ก็มาต่อกันที่กล่องที่ สี่ ของชุด New Master นะครับ หน้าตาของกล่องก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในกล่องนี้เนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ ก็มาเริ่มที่ใบแรกนะครับ เป็น Abosaurus Attack เก้าร้อย Defense หนึ่งพัน ค่าร่ายสี่ skill แรกบอกว่าตราบที่ creature ตัวนี้รวมฝูง creature ตัวอื่นที่รวมฝูงกับ creature ตัวนี้ทั้งหมดปรับค่า Attack บวกสองร้อย แล้วก็ค่า Defense บวกสองร้อย นะครับ skill ที่ สอง บอกว่าจ่ายค่าร่ายสองกำหนด creature หนึ่งเป้าหมาย ฟื้นฟู creature เป้าหมาย สองร้อย นะครับ ใบต่อมาเป็น Opisthocoelichodia นะครับ Attack แปดร้อย Defense หนึ่งพัน ค่าร่ายสี่ skill แรกบอกว่าตราบที่เราควบคุม creature เผ่าคอยาว สาม ตัวหรือมากกว่า creature ตัวนี้ปรับค่า Attack บวกสองร้อย แล้วก็ค่า Defense บวกสองร้อย นะครับ skill ที่ สอง บอกว่าตราบที่ creature ตัวนี้รวมฝูง creature ตัวนี้ปรับค่า Attack บวกสองร้อย แล้วก็ค่า Defense บวกสองร้อย นะครับ ใบต่อมาเป็น Sonitosaurus นะครับ Attack ห้าร้อย Defense เจ็ดร้อย ค่าร่ายสาม skill บอกว่าจ่ายค่าร่ายสามนะครับ นำ creature ตัวนี้สับเข้า deck ของเรา ค้น deck ของเราหา creature card เผ่าคอยาวที่มีค่าร่ายสี่หรือต่ำกว่า นำการ์ดดังกล่าวเข้าสนามเสร็จแล้วสับ deck เรานะครับ ใบต่อมาเป็น Massospondylus นะครับ Attack สามร้อย Defense ห้าร้อย ค่าร่ายสอง skill บอกว่าจ่ายค่าร่ายสองนำ creature ตัวนี้สับเข้า deck ของเรา ค้น deck ของเราหา creature card เผ่าคอยาวที่มีค่าร่ายสี่หรือต่ำกว่า นำการ์ดดังกล่าวเข้าสนามเสร็จแล้วสับ deck เรานะครับ ใบต่อมาเป็น Antarctopelta นะครับ Attack แปดร้อย Defense หนึ่งพันสองร้อย ค่าร่ายสี่ skill แรกบอกว่ากำหนดผู้เล่นหนึ่งเป้าหมาย นำการ์ดลำดับบนสุด deck ของผู้เล่นเป้าหมาย สอง ใบเข้าสุสาน และยังสามารถโจมตีหรือป้องกันได้เป็นเวลาจนจบ turn skill ที่ สอง บอกว่าจ่ายค่าร่ายสอง ทิ้งการ์ดใบนี้จากมือกำหนด creature หนึ่งเป้าหมาย creature เป้าหมายมีค่า shield บวก หกร้อย เป็นเวลา หนึ่ง turn แล้วก็ skill นี้ใช้ได้ในขณะที่อยู่ในมือเท่านั้นนะครับ ใบต่อมาเป็น Dracopelta นะครับ ใบต่อมาเป็น Cedarpelta นะครับ Attack สี่ร้อย Defense แปดร้อย ค่าร่ายสาม skill บอกว่าเมื่อ creature ตัวนี้ตกเป็นเป้าหมายการโจมตี creature ตัวนี้ปรับค่า Attack บวกหนึ่งร้อย เป็นเวลาจนจบ turn นะครับ ใบต่อมาเป็น Nothosaurus นะครับ Attack แปดร้อย Defense หกร้อย ค่าร่ายสี่ รวมฝูงสองตัว สองพัน แล้วก็ได้ค่า Defense มา หนึ่งพันหกร้อย นะครับ skill แรกบอกว่าจ่ายค่าร่ายสี่ แสดงการ์ดบนสุด deck เรา สี่ ใบ เลือก Dino Card ที่มีค่าร่ายสี่หรือต่ำกว่า หนึ่ง ใบเข้าสนาม และนำการ์ดที่เหลือสับเข้า deck เจ้าของนะครับ skill ที่ สอง บอกว่าจ่ายค่าร่ายสอง Dino Card ตัวนี้ปรับค่า Defense บวกสองร้อย หนึ่ง turn นะครับ ต่อไปก็จะเข้าสู่โซน Magic Card นะครับ ใบแรกเป็น Earthquake ใบต่อมาเป็น Meteor Strike นะครับ ใบต่อมาเป็น Life Restoration นะครับ เป็น action ค่าร่ายสาม skill บอกว่านำการ์ดในสุสานของเรา หนึ่งถึงสาม ใบ สับเข้า deck เจ้าของ เสร็จแล้วเราจั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับ ใบต่อมาเป็น Crystal Body นะครับ เป็น Armor ใส่ได้เฉพาะเผ่าคอยาวนะครับ ค่าร่ายสี่ Defense หกร้อย skill แรกบอกว่าเมื่อ creature ที่สวมใส่ Armor ชิ้นนี้ตกเป็นเป้าหมายการโจมตี เราได้รับค่าร่ายกลับคืนมาสองนะครับ skill ที่สองบอกว่าจ่ายค่าร่ายสอง ฟื้นฟู creature ที่สวมใส่ สองร้อย skill นี้ใช้ได้ สอง ครั้งต่อ หนึ่ง turn นะครับ ใบต่อมาเป็น Shattering Legging นะครับ เป็น Armor ค่าร่ายสอง Defense สองร้อย นะครับ skill แรกบอกว่า creature ที่สวมใส่ปรับ Attack บวก สองร้อย skill ที่ สอง บอกว่าจ่ายค่าร่ายสองกำหนด Armor หนึ่งเป้าหมาย ทำลาย Armor ชิ้นนี้และ Armor เป้าหมายนะครับ ใบต่อมาเป็น Wings of Protection นะครับ เป็น Armor ใส่ได้เฉพาะเผ่ามีปีก ค่าร่ายสอง Defense สองร้อย นะครับ skill บอกว่าจ่ายค่าร่ายหนึ่งนำ creature ที่สวมใส่กลับขึ้นมือเจ้าของ และนำ Armor ชิ้นนี้ลงสู่สุสานเจ้าของนะครับ ใบต่อมาเป็น Seal Creature นะครับ ใบต่อมาเป็น Half Control ใบต่อมาเป็น Incinerate นะครับ ใบต่อมาเป็น Escalator Flame นะครับ เป็น action ค่าร่ายสี่ เงื่อนไขคือต้องกำหนด creature หนึ่งเป้าหมายก่อน skill บอกว่าดู top deck เรา หก ใบ แล้วก็เรียงได้ตามใจชอบ เราสามารถนำ top deck ของเรา หนึ่งถึงหก ใบเข้าสุสาน และ action ชิ้นนี้สร้างความเสียหายแก่ creature เป้าหมาย x คูณด้วย หนึ่งร้อย นะครับ โดย x จะเท่ากับการ์ดที่ส่งลงสุสานด้วยความสามารถของ action นี้นะครับ ใบต่อมาเป็น Healthy Treatment นะครับ เป็น action ค่าร่ายสี่ เงื่อนไขคือต้องกำหนด creature หนึ่งเป้าหมายก่อน skill บอกว่ารักษาสภาวะผิดปกติ และฟื้นฟู creature เป้าหมายทั้งหมดนะครับ แล้วก็กล่องนี้ให้เป็น Master Rowena นะครับ แล้วก็กล่องนี้ก็จะให้ Duncan Osteus มาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Starter Deck ของชุด New Master กล่องที่ สี่ นะครับ ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และเดี๋ยวมาดูกันว่าในคลิปหน้าเนี่ยเราจะเอากล่องไหนมารีวิวให้ดูกันนะครับ